สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์นะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องที่ผมเองได้เจอประปรายนะครับ เจอทุกเดือนนะครับ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในความ ยากที่ซ่อนอยู่ในเรื่องง่ายๆนะครับเนาะเผื่อเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆท่าน ได้ตระหนักไว้นะครับเนาะคือตาปรือข้างเดียวเนี่ยจำเป็นต้องผ่าตัด ตาอีกข้างด้วยไหมนะครับ ภาษาอังกฤษคือ management of unilateral ptosis and avoiding contralateral ptosis นะครับ เดี๋ยวไปดูในเนื้อความกันดีกว่า ฟังภาษาอังกฤษอาจจะงงนะครับคนก็อาจจะงงด้วย ปรือข้างเดียวมาทำไมหมอจะผ่าสองข้างนะครับ หมอเขาอยากหาตังค์เพิ่มหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไปดูกันในเนื้อความเนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับเนาะตรงนี้ ก็เข้าใจก่อนว่า ptosis คืออะไรนะครับ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง lazy eye คืออะไรนะครับ ก็คือ แบบนี้ข้างไหนเป็นครับ ข้างขวาคนไข้ ข้างซ้ายคนไข้ ข้างซ้ายเป็นปรือเห็นไหมครับเนาะ ดูชั้นมันใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ตัวตาฝั่งนี้มันหล่นลงมาบังเกือบบังรูม่านตาเลยขณะนี้เปิดปกติ เนาะ นี่คือข้างที่ผิดปกตินะครับ unilateral คือเป็นข้างเดียวเนาะ ทีนี้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันหลับลืมตาเพราะด้วยอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น กะโหลกเนาะ เบ้าตาข้างขวา อันนี้เป็นจมูก อันนี้เป็นขมับคนไข้ โอเคไหมนึกภาพออกเนาะ นี่ตาข้างขวา สีแดงคือกล้ามเนื้อ levator นะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการลืมตาดึงขึ้นนะครับเนาะ ส่วนนี้คือเปลือกตาบน โอเคไหมครับ ดึงขึ้นก็ทำให้ตาลืมขึ้น การมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็คือหลักๆก็คือกล้ามเนื้อ levator เนี่ยมันมีแรงน้อยลงนะครับ จากอะไรก็หลายๆสาเหตุนะครับ การแบ่งก็แบ่งเป็น2แบบนะครับ ก็คือเป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเป็นมาหลังเกิดแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้จะเน้นที่ หลังจากเกิดแล้วนะครับเนาะ ไอ้แบบแต่กำเนิดตัดทิ้งไปเลยนะครับเนาะ กับแบ่งอีกวิธีหนึ่งคือเป็น2ข้างหรือเป็นข้างเดียวนะครับเนาะ เป็น2ข้าง เป็นข้างเดียว นะครับ คนไข้คิดว่าคนฟังคิดว่าอันไหน นะครับ รักษายากกว่ากันนะครับ หลายๆคนก็ฟันธงเลยว่าข้อแรกแน่นอน 2ข้างสิหมอ 2ข้างเป็นเยอะใช่ไหมครับ เลยต้อง น่าจะยากกว่านะครับ ที่จะบอกคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้างเดียวนี่แหละ ยากกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เราแก้ไขตาปรือใช่ไหมครับ ผลสุดท้ายที่เราต้องการคือ2เรื่องใช่ไหมครับ 1คือลืมตาได้มากขึ้น ข้อที่2ลืมตาได้มากขึ้นยังไม่พอนะครับ 2ข้างมันต้อง balance กัน ก็คือโตเท่ากันไม่ใช่ว่า โตขึ้นแต่ว่าแต่ละข้างไม่เท่ากัน ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปรือ2ข้างเนี่ยไม่ยาก แต่ปรือข้างเดียวเนี่ยมันมีปัญหาซ่อนอยู่ มันคืออะไรเราไปดูกันนะครับ ทีนี้เนี่ย ตาปรือข้างเดียวเนี่ยสิ่งที่ต้องหมอทุกท่านจะต้องแยกไม่ว่าจะเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งอย่างพวกผมนะครับหรือคุณหมอตาที่ทำเรื่องเปลือกตาเยอะๆเนี่ยเขาต้องแยก5โรคนี้ออกจากกันนะครับว่ามันไม่ใช่โรคที่พวกนี้มาเจอกันนะครับเนาะมาเจอกับเรา คือ1ไม่ใช่โรคของเส้นประสาทสมองคู่ที่3นะครับเขาเรียก cranial nerve 3 palsy นะครับส่วนใหญ่จะเกิดในผู้สูงอายุนะครับที่เป็นเขาเรียก aneurysm เป็นเส้นเลือดโป่งพองในสมองแล้วมันไปกด เส้นประสาทเส้นนี้นะครับเนาะซึ่งมันจะมีอาการแสดงหลายๆอย่าง นะครับก็คือต้องระวังในสมองด้วย มีปัญหาที่ตาแต่ต้องระวังในสมองเข้าใจไหมครับเนาะ ข้อที่2คือ Horner Syndrome นะครับก็เป็น กลุ่มอาการที่เกิดขึ้นนะครับกับเขาเรียก cervical ganglion ซึ่งเป็นระบบประสาทอัตโนมัติ sympathetic นะครับซึ่งมีฤทธิ์ไปคุมกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะครับที่เป็นเปลือกตาเรียก Muller muscle นะครับพอไอ้ ganglion เนี่ยไอ้ตัวปมประสาทเนี่ยมันมีปัญหานะครับก็เลยมีปัญหาเรื่อง Horner syndrome ได้อันเนี้ยไอ้ตัวปมประสาทพวกนี้มันอยู่ที่คอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตาตกข้างเดียวนอกจากดูที่สมองแล้วต้องดูที่คอด้วยนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ แล้วอันที่3นะครับก็คือเป็นโรคทางกายนะครับเราเรียกว่า myasthenia gravis อันเนี้ยผมเจอบ่อยที่สุดเลยนะครับในการเป็นหมอมา20กว่าปีเนี่ยนะครับก็คือคนไข้เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับแต่ว่าเป็นแบบน้อยๆมันมาออกอาการที่ตา นะครับอันการรักษาของพวกนี้ไม่ใช่การผ่าตัดนะครับจะต้องแก้เรื่อง ทางนี้ก่อนคือ myasthenia gravis นะครับก็คือส่วนใหญ่ก็1ก็ให้ยากินใช่ไหมเขาเรียกว่า Mestinon นะครับอันที่2เนี่ยต้อง work up หาสาเหตุว่ามันมีปัญหามาจากอะไรนะครับหนึ่งในนั้นคือมันมีก้อนที่หน้าอกนะครับเนาะมีเนื้องอกที่หน้าอกเขาเรียกว่า thymoma นะครับเนาะเจอได้ประมาณ 30% ของรายที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียวที่เกิดจาก myasthenia gravis ไม่น้อยเลยนะครับ1ใน3ของคนไข้ที่มีโรคเนี้ยที่ตามมามีก้อนที่หน้าอก นะครับก็ต้องรักษากันไปนะครับ ข้อที่ 4 อันนี้เลิกโรคยากแล้วนะครับ อันนี้คงต้องให้หมอทางด้านอายุรกรรมดูแลแล้วไม่ใช่หมอศัลยกรรมอย่างพวกผมนะครับ ก็คือ chronic progressive external ophthalmoplegia นะครับ ก็คือเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ตานะครับ ไม่ใช่เฉพาะกล้ามเนื้อ levator นะครับ มัดอื่นด้วย กรอกตาขึ้นลงซ้ายขวา อาจจะทำได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีอาการที่มันแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ พวกนี้เป็นโรคทางอายุรกรรมนะครับมันเกี่ยวกับพวกเขาเรียก mitochondria disease นะครับ ไมโตคอนเดรียคืออะไรนะครับ ไปกันใหญ่เลยนะก็คือ มีเซลล์ใช่ไหมครับ มีนิวเคลียสนะครับ แล้วก็จะมีไมโตคอนเดรียอยู่ข้างใน ไมโตคอนเดรียก็จะเหมือนโรงไฟฟ้าประจำเซลล์นะครับ ไอ้พวกนี้มันมีปัญหาตรงนี้ รักษายังไงก็ผมว่าถามหมอ med ดีกว่านะครับ ของผมเนี่ยไม่ได้อยากรู้เยอะ เราเป็นหมอศัลยกรรมนะครับเนาะ รู้แค่นี้พอ เรื่องยากๆกว่านี้ให้คุณหมออายุรกรรมเขาดูต่อเนาะ ข้อที่5นะครับคือสิ่งที่ต้องแยกออกจากโรคตาปรือข้างเดียวคือเป็นมะเร็งหรือมีการติดเชื้อที่เปลือกตาในบริเวณนั้น นะครับนี่คือ 5 โรคที่เราจะต้องตัดออกก่อนว่ามันไม่มี ในคนไข้ที่เป็นตาปรือข้างเดียว ที่เป็นหลังจากเกิดนะครับคือ acquire นั่นเอง นะครับ กลับมาที่คำถามประจำคลิปวันนี้นะครับคือสรุปคือตาปรือข้างเดียว จะต้องผ่าข้างหรือเปล่านะครับ จะผ่าไม่ผ่าผมจะดูอันนี้ก่อนเลยนะครับเนาะเราเรียกว่า hearing loss effect ว่าเป็นยังไงนะครับมาดูรูปนี้ข้างบน ตาซ้ายปรือเห็นด้วยไหมครับ ตาขวาปกตินะครับ เราจะทดสอบคือเราจะดึงตาเปลือกตาข้างซ้ายขึ้น นะครับ ถ้าดึงขึ้นแล้ว ตาข้างขวาปรือลงมานะครับเนาะ มันมีกลไกนะครับเนาะก็คือ แต่ผมไม่ขี้เกียจอธิบายเดี๋ยวเราจะงงกัน เอาเป็นว่าถ้าดึงข้างที่เป็นแล้วอีกข้างนึงมันปรือลงมาแทนเนี่ย เราเรียกว่า positive healing loss นะครับ พวกเนี้ยแปลว่าถ้าเราแก้ฝั่งนี้ข้างเดียวนะครับ โอกาสฝั่งนี้จะปรือหลังผ่าตัดมีนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องผ่าตัด ทั้งสองข้าง แม้ว่าจะเป็นมาข้างเดียวก็ตาม โอเคไหมครับ อันนี้ชัวร์ๆเลยว่าเกิดแบบนี้นะครับเพราะในรายที่ ดึงข้างนี้ขึ้นและข้างนี้ไม่ปรือ เราอาจจะผ่าข้างเดียวก็ได้นะครับ มาดูนี้นะครับจะผลจาก healing law นะครับ ถ้าผมเป็นบวก สมมติดึงซ้ายขวาตก อันนี้ผ่าสองข้างแน่นอนนะครับเนาะส่วนที่2คือ negative ดึงข้างที่เป็นขึ้นอีกข้างไม่ตก ซ่อมข้างเดียวได้นะครับ นี่คือ ตามทฤษฎีมันว่าอย่างนี้ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้คิดแบบนี้นะครับ มันก็มี paper มีงานวิจัยออกมายืนยันเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ว่า คนที่ดึงเปลือกตาอย่างเงี้ยขึ้น แล้วมันไม่ตกคือ negative เนี่ยมันมี 17% นะครับ หรือประมาณ 1 ใน 5 มันจะมีตาอีกข้างตกมาหลังจากผ่าตัด ฝั่งที่เป็นโรคไปแล้ว เช่น สมมติเป็นโรคฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ก่อนผ่าตัดเรายกนี้ขึ้นใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ไม่ตกลงมาเราก็คิดว่าฝั่งขวาไม่มีอะไร ก็เลยไปผ่าฝั่งซ้ายข้างเดียว พบว่าหลังผ่าตัดนะครับ อีกไม่กี่วันต่อมาเนี่ยข้างขวาที่เป็นปกติก่อนผ่าตัดเนี่ย มันกลับมาปลือได้ถึง 17% นะครับ ไม่น้อยนะครับ แปลว่า 5 คนเดินมาเนี่ยโอกาสโดนด่า <laughs> ว่าทำไมหมอทำตาไม่เท่ากัน 1 คนนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันไม่ดีเลยนะครับ ก็เลยในส่วนตัวนี้อันนี้แล้วแต่คุณหมอนะครับเนาะไม่ทำไม่ผิดนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมผ่าทั้งสองข้างเลย นะครับ ก็อยากให้คนไข้นะครับ ถ้าจะมาปรึกษาผมเรื่องตาปรือ เข้าใจด้วยนะครับ ว่าทำไมเราเลือกผ่าสองข้างเนาะก็ด้วยเหตุผลอันนี้ เท่านั้นเองนะครับ เอามาดู case study กันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเคสน้องที่เคยทำงานกับผมเนาะ ก็ตาปรือข้างนี้นะครับเนาะ ทำ hearing loss แล้ว negative เป็นลบนะครับ ก็ผ่าไป ปรากฏว่าเห็นไหมฮะหลังผ่าข้างขวากลับมาปรือแทน สุดท้ายก็ต้องมาผ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ขนาดเราดึงแล้วนะครับเนาะ ดึงซ้ายขึ้นแล้ว ไม่มีอาการนะครับ แต่ว่าหลังผ่าไปสักไม่กี่วันข้างขวากลับมาปรือแทน ก็เลยต้องมาผ่าครั้งที่ 2 อีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น healing law สำหรับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ผมผ่าสองข้างเสมอนะครับเนาะสบายใจกว่าเยอะเลยนะครับเนาะ โอเค อันนี้อยากให้เห็นอันนี้นะครับเนาะก็ การชั้นตามชั้นตาโดยปกติเนาะสรุปคือถ้าเป็นสองข้างกับข้างเดียว นะครับ อันไหนยากกว่ากันครับ ข้างเดียวยากกว่าเยอะเลยนะครับเนาะแต่ถ้ามีปัญหาพวกนี้การทำตาก็ไม่ได้เป็นเรื่องยาก นะครับแต่ที่ต้องเข้าใจคือบางคนมาด้วยอาการ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเบาๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเนาะอันเนี้ย ถ้าคุณหมอที่รักษาให้ไม่ได้สังเกตเห็นตั้งแต่แรกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังผ่าตัดเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องชั้นตาไม่เท่ากันนะครับนี่คือสิ่งที่ต้อง ระวังนะครับประเด็นคือถ้าคุณหมอไม่ได้บอกคนไข้ไว้ก่อนนะครับแล้วเกิดผลแบบนี้หลังผ่าตัดขึ้นมาเนี่ยคนไข้ก็รู้สึกไม่สบายใจถูกต้องไหมครับแต่ถ้าคุณหมอตรวจเจอว่ามีเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับมีตาไม่เท่ากันหลังผ่าตัดเนี่ยโอกาสที่มันจะไม่เท่ากันมันก็อาจจะมีได้แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณหมอก็ได้บอกคนไข้ไว้ก่อนแล้ว ใช่ไหมครับมันก็สบายใจกว่านะครับจะต้องแก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะงั้นในเคสที่ มีชั้นตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนิดหน่อยเนี่ยมันก็แก้ไขได้นะครับเนาะ โดยที่แตกต่างกันไม่มากสวยงาม สวยงาม สวยงาม เนาะประมาณนี้นะครับโดยสรุปนะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียว ผ่าข้างไหมนะครับตอบสั้นๆคือถ้าเป็นผมผมผ่าเนาะเพราะว่าแม้ว่าเราจะตรวจ hearing loss เป็น negative นะครับเราพบว่า 17% มันจะมีการตกอีกข้างหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยยอมรับ ความ ล้มเหลวที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยที่เราป้องกันไว้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ทำมันสองข้างเลย ก็อยากคนไข้ที่จะมารักษากับเราเนาะเข้าใจไว้ด้วย นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า unilateral Ptosis หรือตาปรือข้างเดียวเนี่ยจะต้องแยกโรคร้ายอย่างน้อย 4-5 โรค ยาวๆเมื่อกี้ไปข้างต้นออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเส้นประสาทคู่ที่ 3 อ่อนแรง Horner syndrome ใช่ไหมครับ Ocular MG ใช่ไหมครับแล้วก็ Chronic Progressive อะไรจำชื่อไม่ได้แล้ว Ophthalmoplegia เนาะแล้วก็อันที่ 5 คือมีมะเร็งหรือมีเนื้อร้ายหรือมีการติดเชื้อ ของเนื้อบริเวณเปลือกตาบริเวณฝั่งนั้นเป็นต้น นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะตาปรือข้างเดียวก็อย่าคิดว่าไม่มีอะไรนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเป็นหลังจากที่ เกิดมาแล้วหลังจากกำเนิดแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องแยกให้ได้ว่ามีโรคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นโรคที่หัวหรือในคอก็ตามหรือแม้กระทั่งในหน้าอกก็ตาม นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนแยกย้ายกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวพรรณได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนตวงต่อวันก็บำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ